มาครับคุณผู้ชม คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่กันนะครับ ใจความหลักๆเลยนะ อยากพามาดู Vios นะครับเนี่ยเป็นรถหน่วยงานนะครับ กสทนะโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยนะครับปลดระวางมานะเข้ามาใหม่ทั้งหมด สี่ คันนะครับ ราคาดีๆเลย เริ่มต้น สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสี่ร้อย นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะนิสสันมาร์ชนะครับมีให้ดูนะฮะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน โคตรถูกนะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้ปี สิบเก้า ไมล์หกหมื่น ยาริสตัวท็อปสุดนะครับสีขาวมุก Black Top มีให้ดูฮะมาด้าสองตัวท็อปสุดมีให้ดูครับคลิปนี้ใครสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับเดี๋ยวตามกันไปดูในคลิปนะฮะเดี๋ยวแจ้งราคา rate ผ่อนไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะฮะพี่ๆทุกคนที่สนใจรถยนต์มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะอยู่กันกับผมครับบิววีออสมือสองพบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ตามที่แจ้งไปฮะมีรถเข้ามาใหม่ครับรถหน่วยงานของกสทนะครับการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับมาปลดระวางมาสี่คันนะครับวีออสนี่นี่หนึ่งคันสองคันสามคันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอยู่ที่ไปล้างเอาไปล้างอยู่อีกหนึ่งคันไอ้พวกนี้ยังไม่ล้างก็จะมีฟงมีฝุ่นอยู่บ้างนะครับแล้วเดี๋ยวพาคุณผู้ชมดูนะรถที่ยังไม่ติดจองนะครับทั้งหลายเนี่ยหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันนิสสันมาร์ชนะรถ turn เข้ามาคันนี้นะครับงามๆเลยฮะสีชมพูหวานแหววรถเดิมครับไมล์แค่หกหมื่นปีสิบเก้าอ่ะยาริสตัวท็อปสุดมีให้ดูอีกนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเดี๋ยวพาไปดูคุณผู้ชมพาไปดู Vios ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรากำลังอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับโกดังที่สามนะครับเป็นโกดังเก็บรถเข้าใหม่หรือว่ารถที่ติดจองอะไรอย่างเงี้ยนะที่ที่ที่จอดไม่พอนะครับก็จะมารวมไว้ในโกดังนี้นะรถมากมายกว่าสองร้อยกว่าคันนะครับแต่คงพาดูไม่หมดหรอกคุณผู้ชมจะพาดูเจาะคันที่แบบว่าน่าสนใจคันที่แนะนำนะฮะอ่ะคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้ใครหารถอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับกรุงเทพมีนบุรีฮะเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งครับเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ครับเข้ามาก็โทรหาผมแล้วกันเบอร์โทรหน้าคลิปด้านล่างขวามือนะครับติดต่อกันเข้ามาก่อนนะฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับดอกเบี้ยพิเศษ ผมมีให้นะดอกเบี้ยพิเศษสำหรับรถยนต์ที่เป็นปี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะกลุ่มลูกค้าอาชีพข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับเอาเรทนี้ไปได้เลยนะฮะ กลุ่มอาชีพอื่นล่ะหลายคนตั้งคำถามคุณบิวผมค้าขายออกรถได้ไหมนะฮะได้พี่ติดต่อมานะครับขึ้นอยู่กับเครดิตพี่ครับถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์มีดอกเบี้ยพิเศษให้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับอ่ะเริ่มต้นที่คันแรกก่อนนะครับคันนี้เลยนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ Vios นะฮะ หนึ่งจุดห้า Entry ปี สองพันสิบเก้า ครับรถหน่วยงานของกสทฮะการระคำอ่าเขาเรียกว่า <laughs> ขออภัยคุณผู้ชม โทรคมนาคมแห่งชาตินะครับอันนี้คือกสทนะครับปลดระวางมารถมันเพิ่งเข้ามาเนาะคุณผู้ชมมันยังไม่ได้ล้าง มันยังมีฟงมีฝุ่นอยู่อะผมให้ดูสภาพแบบเดิมๆเลยนะครับจำทะเบียนไว้ครับห้าแปดหกสองครับทะเบียนนี้นะฮะห้าแปดหกสองเลขไมล์ของคันนี้คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลครับราคาตั้งขายอยู่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน เราได้รถปีสิบเก้าได้ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ไปใช้ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันหกร้อย นะครับรถมาเดิมๆไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ย อาจจะยังมีฟงมีฝุ่นบ้างนะครับเนี่ยตามหลังคงหลังคานะไม่ได้มีตีลังกงตีลังกากลับหลังมาแน่นอนเพราะว่ารถพวกนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับปลดระวางมาเนี่ยเขาก็เข้าประวัติศูนย์เขาเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดทุกหมื่นโลหรือว่าทุกหกเดือนอยู่แล้วนะครับเนี่ยมาเดิมๆเลยอาจจะยังมีฟงมีฝุ่นอยู่บ้างใจความสำคัญคืออะไรครับราคามัน สามแสนสองหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมผ่อนแค่ ห้าพันหกร้อย เองใจความสำคัญต่อไปคืออะไรฮะรถเดิมๆตรวจเช็คได้ทุกอย่างนะครับรถหน่วยงานแห่งชาติใช้งานมานะครับสบายใจได้นะครับตรงนี้ผ่อนอยู่ ห้าพันหกร้อย นะครับด้านหลังมีอีกคันนึงนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดห้า รุ่น Entry เหมือนกันปีสิบเก้านะครับเลขไมล์คันนี้เยอะนิดนึง หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับก็จริงๆถามว่าเยอะมากไหมมันไม่ได้เยอะมากอะไรมากมายคุณผู้ชมกับรถห้าปีนะครับคุณผู้ชมหารเฉลี่ยดูปีละประมาณสักประมาณ สองหมื่นห้าพัน โลต่อปีก็ถือว่าโอเครับได้กับราคาคันนี้ขายอยู่เพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับนี่ดูทะเบียนจำทะเบียนไว้ครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสี่ร้อย คุณผู้ชมครับ คิดง่ายๆเลยเราผ่อนงวดหนึ่ง ห้าพันสี่ร้อย บาทแต่เรามีรถเก๋งนะครับขึ้นชื่อว่า Vios รถที่อึดถึกทนมากๆนะฮะเป็นเป็นรถเล็กนะครับเป็นรถเขาเรียกว่า ตัวชูโรงของโตโยต้าเลยสมัยก่อนนะเพราะทุกวันนี้อาอาจจะเป็นผลิตเป็นยาริสแทนไปแล้วนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยผ่อนอยู่ ห้าพันสี่ร้อย แบบไม่ต้องใช้เงินออกรถแล้วเอารถเก๋งปีสิบเก้าไมล์น้อยๆไปใช้อย่างเงี้ยนะครับอ่ะคันนี้นะฮะเริ่มมาต่อ จำทะเบียนไว้นะครับห้าแปดห้าหนึ่งคันนี้ไมล์น้อยสุดที่เข้ามาล็อตนี้ครับคุณผู้ชมดูตรงประตูนี้ นี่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  นะครับรถหน่วยงานโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับนะฮะโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ เอ็น ที หรือว่ากสทนะครับปลดระวางมาคันนี้ทะเบียนนี้ไมล์ หกหมื่นห้าพัน โลฟังไม่ผิดไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน โลนะครับเข้าศูนย์เช็คระยะทุกอย่างได้นะครับไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะครับเป็นรถที่หน่วยงานแห่งชาติใช้มานะครับและวันนี้มาถึงเราครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันหกร้อย โอเคไหมคุณผู้ชมใครสนใจจัดได้จัดนะครับคันนี้สวยงามนะครับอ่ะพาดูรถนะครับตัดเรื่องฝุ่นออกนะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดขัดสีก่อนแล้วหวานเจี๊ยบเลยนะแล้วเดี๋ยวแบบสวยงามเลยนะครับผ่อนอยู่ ห้าพันหกร้อย เนี่ย นะเดิมๆนะครับภายในมันจะเป็นเบาะผ้าเนาะอ่าผมไม่สามารถเปิดประตูให้ให้ไปดูได้เพราะว่ากุญแจไม่ได้อยู่ที่ผมนะครับเขาขับรถมาก็เอากุญแจเก็บไว้นะครับแต่ให้ดูภายนอกก่อนคุณผู้ชมดูภายนอกสิเนี่ยไมล์หกหมื่นห้าพันนะครับนอกจากฝุ่นแล้วไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับหลังคงหลังคาทั้งหลายนะครับนี่ อ่า ไมล์หกหมื่นห้าพันโลฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันหกร้อย คุณผู้ชมได้รถหน่วยงานแบบนี้ไปใช้เพิ่งปลดระวางมากล้าให้ดูแบบสภาพแรกรับเลยรถไม่ได้บุบไม่ได้บุ๋มไม่ได้มีตำหนิอะไรมามีแค่ฝุ่นอย่างเดียวเดี๋ยวล้างขัดสีเป็นถ่ายของเหลวให้เอาไปผ่อน ห้าพันหกร้อย บาทนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน โอเคนะครับถัดมาคันนี้ครับ ทะเบียน ห้าแปดสามแปด นะครับอ่าทะเบียน ห้าแปดสามแปด คันนี้ราคาจะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะถูกกว่าพวกนี้จะถูกกว่าพวกนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคันนี้มีเลขไมล์เยอะกว่าเพื่อนนะครับเข้ามาอยู่ประมาณสักไมล์ไมล์แสนหนึ่งนะไมล์ประมาณแสนหลักพันหรือว่าแสนหนึ่งหมื่นนี่แหละผมจำไม่ได้แต่อยู่ประมาณเนี้ยไม่เกินไม่เกินแสนหนึ่งแน่นอนนะครับแต่ได้ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสี่ร้อย อ่ะน่าสนใจนะครับรถเดิมๆเหมือนกันนะครับรอบคันไม่มีตำหนิติเตียนอะไรนะครับก็อย่างจริงๆก็รุ่นเดียวกันหมดเลยสี่คันนี้เป็น entry หมดเลยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะพาไปดูอีกคันหนึ่งด้วยที่ไมล์หกหมื่นกิโลเหมือนกันนะครับขายราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันหกร้อย นะก็ถือว่าสวยเลยนะครับถือว่าสวยเลยเดิมๆรอบคันนอกจากฝุ่นไม่มีอะไรเห็นไหมฮะตามประตงประตูไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มอะไรนะครับคันนี้ไมล์โอเคนะถ้าเกิดให้เทียบกับคันหลังอ่าคันหลังที่ผมพาคุณผู้ชมไปดูเมื่อกี้เนี่ยไมล์แสนสามแสนสามหมื่นโลนะแต่คันนี้ไมล์แสนหลักพันหรือไม่ก็แสนหนึ่งหมื่นโลนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้คุ้มกว่าถ้าสนใจแบบว่ารถราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสี่ร้อย แนะนำคันนี้ก่อนนะครับอ่ะประมาณนี้นิสสันมาร์ชครับคุณผู้ชมสีชมพูหวานแหววนะครับสีชมพูหวานแหววนี่พาดูกันรถกันแล้วนะฮะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมคันนี้สวยสวยงามน่าใช้นะครับปีสิบเก้าไมล์หกหมื่นนี่เป็นไงอ่ะสวัสดีพี่อิ๋วสวัสดีคุณดูด้วยฮะนี่งามๆนะครับอ่ะหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมคันนี้นะครับใครสนใจรถราคาประหยัดประหยัดติดต่อได้นะเบอร์โทรหน้าคลิปเลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนสักประมาณ สามพัน กว่าบาทเอง สามพัน สี่พัน เองนะครับแต่รีบนิดนึงนะน่าจะติดจองด้วยนะฮะรีบๆนิดนึงนะครับรีบติดต่อมานะครับขยับมาคันนี้ นะครับยาริสตัวท็อปสุดยาริสเป็นต้องบอกว่าท็อปสุดในตารางแล้วคันนี้นะครับเป็นหลังคาดำด้วย black roof นะครับตัวรถเป็นสีขาวมุกอ่ายาริสแฮชแบ็กห้าประตูนะครับเป็นสปอร์ตพรีเมียม หนึ่งจุดสอง สปอร์ตพรีเมียมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฮะคันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น โลนะครับกับราคาที่ขายเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพันแปดร้อย นะ เจ็ดพันแปดร้อย แปดพัน ต้นประมาณนี้นะครับแต่ได้ตัวท็อปสุดนี่มีเขาเรียกว่า แจ้งเตือนก่อนการชนให้โลโก้ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับสีขาวมุกนะฮะมีรุ่นเดียวนะที่เป็นสีขาวมุกรุ่นอื่นเนี่ยตัวรองท็อปตัวเริ่มต้นในทั้งหลายไม่มีสีขาวมุกมีเฉพาะตัวท็อปนะครับเสียเงินเพิ่มตอนป้ายแดงเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทสีขาวมุกหลังคาดำเสียเงินเพิ่มตอนป้ายแดง เจ็ดพัน บาทนะครับเบ็ดเสร็จแล้วจะเอาคันนี้บวกเงินเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อ่ะนะแต่วันนี้ครับจากราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงครับวันนี้เหลือ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับ save มาแล้ว สองแสนห้าหมื่น แล้วไม่ต้องใช้เงินออกรถไม่ต้องเอาเงินไปดาว สี่แสนห้าหมื่น ผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย โอเคไหมคุณผู้ชมไม่ เจ็ดหมื่น นะครับนี่ให้ดูราคา อ่า นะครับตามนี้เลยเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับกุญแจเป็น smart keyless นี่มือเปิดเป็น smart entry กดปุ่มตุ๊ดๆเปิดรถได้นะครับประมาณนี้เลยคันหลังต่อไปครับ Vios นี่ทะเบียนฮะหนึ่งแปดสี่เจ็ดนะครับหนึ่งแปดสี่เจ็ดไฟหน้าเป็นตาไฟฮาโลเจนคันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า Entry นะครับ หนึ่งจุดห้า Entry ปี สิบเก้า ครับดูเลขไมล์กันนิดนึงอ้าวคันนี้ไมล์น้อยด้วยไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน โลคุณผู้ชมไมล์แค่ หกหมื่นเจ็ดพัน โลอ่ะคุณผู้ชมเปรียบเทียบกันนะรถหน่วยงานพวกนี้เห็นไหมครับเหมือนกันมาจากอ่ากสทนะครับ มันยังมีฟงมีฝุ่นอยู่คันนี้ไม่มีฝุ่นละนะครับคันนี้ไม่มีฝุ่นไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับราคาเดียวกันเลย สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันหกร้อย นะครับแล้วดูสภาพรถแบบตอนที่ไม่มีฝุ่นคุณผู้ชมดูฮะ แก้มครับ อะประตูนะครับท้ายเนียนกริบสวยงามน่าใช้ใครหา Vios ที่ผ่อนประหยัดประหยัดเน้นการใช้งานนะครับเอาไปขับไปขี่แบบสบายอะนะฮะ Vios มันขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับแล้วเราผ่อนสบายด้วยแล้วได้รถใหม่น้อยๆไปใช้อยู่กับเรายาวๆอีกสิบปียี่สิบปีได้สบายๆแนะนำครับ Vios หนึ่งจุดห้า Entry คันนี้ผ่อน ห้าพันหกร้อย นะครับจำเลขทะเบียนไว้ครับเลขไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน โล นะครับอ่ะนะ หกหมื่นเจ็ดพัน โลคันนู้นไมล์ หกหมื่นห้าพัน โลชิวๆนะครับขับได้ยาวๆไมล์แค่นี้นะครับประมาณนี้เลยรถใหญ่เดี๋ยวผมพามาดูวันหลังอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยติดต่อได้ Camry Hybrid นะมีเยอะแยะมากมายนะครับ สองจุดห้า จี สองจุดศูนย์ จี มีเยอะแยะหมดเลยคันนี้ติดจอง Mazda สองนะครับอ่าไปดูรถข้างหลังกันนิดนึง เอา Vios สีขาวนี่คุณผู้ชม Mazda สองติดจองผมไม่พูดถึงเนาะ นะเดี๋ยวไปพาไปดูคันนี้ทะเบียน เก้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ เก้าศูนย์ห้าหนึ่ง เป็น ผมรีวิวลงช่องไว้แล้วล่ะรีวิวแบบว่าคลิปเต็มไปเลยคันนี้หลุดจองมานะครับเป็น Vios หนึ่งจุดห้า Mid ตัว Mid เนี่ยจะเป็นตัวรองท็อปนะครับเบาะเป็นหนังเรียบร้อยแล้ว ถูกด้วยคุณผู้ชมแพงกว่า Entry สองหมื่น นะถ้าเกิดว่าใครหา Vios ใช้จริงๆอ่ะแล้วอ่าสามารถแบบเกินงบได้อย่างเงี้ยนะครับอยากผ่อนสักประมาณ หกพัน ต้นๆอย่างเงี้ยนะฮะคันนี้ผ่อน หกพันหนึ่ง อ่า ห้าพันเก้าร้อย หกพันหนึ่ง ประมาณนี้ในราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับปี สิบเก้า ไมล์แสนห้าพันโลนะครับ ถ้าขยับงบได้เป็นผมนะผมเพิ่มเงิน สองหมื่น เล่นตัวมิดไปเลยเพราะได้เบาะหนังเนี่ยจอกลาง touch screen เนี่ยเห็นไหมผมเปิดประตูรถไม่ได้เนาะล้อมันล็อกนะครับมีจอตรงกลาง touch screen ให้มีกล้องถอยให้ล้อเป็นล้อแม็กเรียบร้อยไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเบาะเป็นหนังนะครับเพิ่มเงิน สองหมื่น ได้ตัวมิดก็ก็ได้นะครับก็ได้ถ้าเกิดว่าใครเพิ่มไหวนะครับใครใครโอเคกับ rate ผ่อนประมาณ ห้าพันเก้าร้อย แล้วเอาตัวมิดไปขับได้รถสีขาวด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยอ่ะด้านหลังนะครับ Mazda นะเป็น Mazda สองเหมือนกันทะเบียนมองไม่เห็นไม่เป็นไรพามาดูราคาก่อนใครถูกใจแคปหน้าจอมาได้เลยเป็น เอส พี นะครับ เอส พี คือตัวท็อปสุดนะครับ Mazda สอง ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมรถสี่ปีครับไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน สมเหตุสมผล สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ก็ผ่อนอยู่ประมาณสักอ่า เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันสามร้อย ประมาณนี้นะครับได้เป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาเป็น navy blue นะครับเป็นตัวเป็นตัวอ่ เป็นตัวซีดานนะคันนี้ไม่ใช่แฮชแบ็กเป็นตัวซีดานนะครับ Mazda สอง หนึ่งจุดสอง อ่า หนึ่งจุดสาม เอส พี นะครับก็สวยๆเลยคันนี้ติดจองผมข้ามนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับโซนนี้เดี๋ยวมี Vios สีขาวอีก Vios สีขาวอ่ะคันนั้นติดจอง Vios สีขาวข้ามไปก่อนนะครับขยับมา Mazda สองนู่นเห็นไหมคุณผู้ชมสีแดงสวยๆนะตอนนี้นั่งทำอะไรกันเอ่ยนะชูนิ้วชูมือให้กล้องหน่อยสินั่นแน่นะเซลล์ผมเองนะครับงามๆสีแดงเอาพามาดูก่อน Mazda สองนะครับ สีแดงฮะ Mazda สองตัวท็อปสุดนะครับใครชอบสีแดงนะครับตัว Mazda สองสีแดงของเขาจะสวยงามมากของ Mazda เนี่ยทำออกมาดีในเรื่องของสีแดงผมชอบมากเลยนะ อ่าแดง Mazda ไม่เหมือนแดงชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะครับผมให้ดูแดง Toyota แดงนิสสันนะอันนี้แดงนิสสันก่อนนะแดงนิสสันจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะมันจะดูแดงแบบ แดงแป๊ดอะแต่แดง Mazda มันจะเหมือนแดงเลือดหมูแล้วประกายมุกมุกเงาเงาข้างในนะคุณผู้ชมคันนี้ Mazda สองตัวท็อปสุดครับ หนึ่งจุดสาม เอส พี ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม เลขไมล์เนี่ยไม่แน่ใจเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนี่คุณผู้ชมความหรูหราของ Mazda สองนะครับคือแบบ พวงมาลัยเหมือนกับเหมือนเบนซ์เลยนะพวงมาลัยเหมือนเบนซ์เลยนะฮะ multifunction ครับ cruise control มีให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับเป็นปุ่ม push start ครับเนี่ยตรงกลางนะครับ center control นะครับปรับอ่าเขาเรียกว่าเป็นรุ่นเดียวด้วยนะที่มีแบบนี้นะถ้าเป็นรถแบบว่ากลุ่มใกล้เคียงกันนะครับไม่ใช่รถหรูยุโรปนะครับก็จะมีตัว center control ก็คือปรับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดวิทยุได้จากมุมตรงนี้เลยนะครับแอร์เป็น auto นะจอกลาง touch screen มีมาให้ นะครับคุ้มๆสวยๆดูแล้วแบบหรูหราเป็นตัวท็อปนะฮะคันนี้เป็นตัวท็อปราคาอ่ะผมให้ดู อ่ะแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เป็นปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับ สามแสน อ่าขออภัย สามหมื่นหนึ่งพัน โลกับเลขไมล์นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพันแปดร้อย อ่าขออภัยอ่า เจ็ดพันสี่ร้อย ประมาณนี้นะครับ เจ็ดพันสี่ร้อย เจ็ดพันห้าร้อย ได้ Mazda สอง สีแดงตัวท็อปไปขับนะครับโคตรสวยบอกได้คำเดียวนะเอาติดมีเยอะนะครับเอาติด หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบแปด สิบเก้า นะครับพวกนี้ล็อตนี้เข้ามาใหม่เหมือนกันเป็นรถของกสทเหมือนกันสี่คันนี้เรียงเลยนะครับราคาผมไม่แน่ใจราคาผมไม่แน่ใจแต่คร่าวๆว่าน่าจะประมาณ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้นะคิดว่าเพราะว่าสี่คันมาทั้งหมดเนี่ยไมล์มันค่อนข้างจะอ่าสมเหตุสมผลนะครับรถใช้งานมารถหน่วยงานนะครับรถใช้งานมาประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น โล หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับราคาก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถือว่าถูกนะถ้าถ้าเกิดว่าเทียบกับ Vios ตัวท็อปนะครับ Vios ตัวท็อปผม สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เนาะแต่ไมล์มันก็แบบ ต่ำกว่าต่ำกว่าแสนโลอย่างเงี้ยนะครับแต่ไอ้พวกนี้สี่คันนี้นะครับก็ราคาเนี่ยน่าจะอยู่ใกล้ๆประมาณนี้แหละนะครับแต่ได้เลขไมล์ประมาณแสนหกนะถ้ารับได้นะครับเพราะว่าเอาติดเนี่ย ทน เราเราทราบกันดีอยู่แล้ว อัลติสมันทน ถ้าเกิดว่าใครโอเคกับเลขไมล์ประมาณแสนหกนะแล้วก็ราคาอยู่ประมาณเนี้ยสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันผมคิดว่าไม่น่าเกินนี้หรอกเต็มที่ก็สี่แสนเก้าพันนะครับฟรีดาวน์ผ่อนสักประมาณอ่าหกพันไปปลายเจ็ดพันต้นๆเจ็ดพันกลางๆอย่างเงี้ยนะฮะก็ติดต่อมาได้นะครับถ้าเกิดว่าสนใจอัลติสอัลติสผมมีเพียบไม่ต้องห่วงนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเลือกคันที่ดีที่สุดให้ใน ในแบบสิ่งที่คุณผู้ชมต้องการนะครับบางคนอาจจะมองว่าคุณบิวอัลติสไมล์หลักหมื่นมีไหมอ่ะติดต่อมาสิพี่เดี๋ยวผมหาให้นะครับรถมีเยอะนะครับรถมีเยอะผมถ่ายวันเดียวไม่หมดหรอกรถสี่ร้อยห้าสิบคันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจรุ่นไหนคันไหนติดต่อมาได้อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูอ่าวีออสคันสุดท้ายที่เข้ามาใหม่นะไมล์หกหมื่นกว่าโลนะครับที่สาขาใหญ่ไปดูกันครับ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมเรากลับมาอยู่ที่สาขาใหญ่แล้วคันนี้ฮะคันสุดท้ายที่ผมบอกไปนะครับอีกคันหนึ่งเอามาล้างนะครับทะเบียนห้าแปดสี่สองคุณผู้ชมจะสังเกตได้ครับว่าทะเบียนเนี่ยมันจะใกล้ๆกันนะก็ตามที่ผมแจ้งไปว่ามันเป็นรถหน่วยงานนะครับของกสทนะครับปลดระวางมานี่ครับ นะพวกป้ายหน่วยงานอยู่เลยกสทโทรคมนาคมนะครับเป็น Vios หนึ่งจุดห้า Entry เหมือนกันนะครับปี สองพันสิบเก้า ครับรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงนะทุกคันที่ผมถ่ายมานะครับเป็นมือเดียวจากป้ายแดงหมดเลยนะครับอ่ะมาดูภายในคันนี้มีกุญแจนะไอ้คันที่เหลือเนี่ยเขาเอากุญแจมาเก็บฝั่งนี้แหละผมก็เลยให้คุณผู้ชมดูไม่ได้นะครับภายในนะฮะสะอาดสะอ้านนะครับก็มันจะได้เป็นเบาะผ้านะตัว Entry แต่อะไรฮะแต่ได้เบาะผ้าแน่นๆนะคุณผู้ชมดูรถมันไม่แค่หกหมื่นนะครับเบาะผ้าแบบแน่นๆไม่ยุ่ยไม่หยุยอะไรเลยนะครับความความสะอาดให้รอบคันสปาให้หมดเลยนะครับฟิล์มเป็นลามิน่านะครับพวงมาลัยอ่าเป็นยูริเทนนะครับอ่ะดูเลขไมล์ นี่สตาร์ทเครื่องให้ดูด้วย ชึ่งเดียวติดนะฮะเลขไมล์คันนี้ หกหมื่นหกพัน โลคุณผู้ชมครับ หกหมื่นหกพัน โลเอาไปผ่อน ห้าพันหกร้อย คุณผู้ชม traction control การลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีมีให้เรียบร้อยแล้วกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ารถไม่มีตำหนิอะไรเลยนอกจากฟงฝุ่นเล็กๆน้อยๆแค่นั้นนะครับมีแค่ฝุ่นเล็กๆน้อยๆแค่นั้นที่จะต้องล้างทำความสะอาดล้างขัดสีฉวีวรรณทั้งหลายตำหนิติเตียนอะไรเดี๋ยวผมจัดการให้หมดเลยนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วรอบคันไม่มีปัญหาอะไรเลยก็ไปล้างขัดทรงขัดสีนะดูงานในเรื่องของริ้วรอยเล็กๆน้อยๆรอยสะเก็ดหินเงี้ยถ้ามีก็จัดการให้นะครับอ่าสวยงามนะครับฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันหกร้อย บาทนะครับใครที่สนใจ Vios รถหน่วยงานมือเดียวป้ายแดงอยากได้ความสบายใจนะครับอยากได้รถที่มีคุณภาพนะครับมาหาผมบิววีออสมือสองบิวเพชรยนต์นะครับ จากที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเนี่ยบริษัทเพชรยนต์เดี๋ยวผมเสียงดังเนาะผมขออนุญาต จากที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับเพชรยนต์นะครับเราไม่ใช่เต็นท์เล็กๆไม่ใช่เต็นท์ผ้าใบข้างทางนะครับเราเป็นบริษัทมาตรฐานรถยนต์นะครับได้รางวัลที่หนึ่งระดับประเทศก็คือรางวัล Champion of the Year นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ มานะครับก็คือรางวัลที่หนึ่งของประเทศในเรื่องของคุณภาพรถยนต์โดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสบายใจได้มั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพรถยนต์ทุกคันที่ผมนำมารีวิวหรือว่าทั้งหมดทั้งมวลของยูบริษัทเพชรยนต์นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับคุณผู้ชมก็มาเลือกเอาอีกทีหนึ่งว่าคุณผู้ชมถูกใจแบบไหนไม่ว่าจะเป็นรถไมล์น้อยไมล์หลักหมื่นไมล์เยอะๆแต่ราคาถูกไมล์หลักแสน ก็มีนะครับและมีทุกรุ่นคุณผู้ชมดูนี่นะครับมีทุกรุ่นพื้นที่เรานะครับเป็นพื้นที่ของเจ้านายของผมเองนะครับเป็นที่ดินของตัวเองไม่ได้เป็นที่ดินเช่านะฮะตั้งอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนแน่นอนหนึ่งเลยจะซื้อรถทั้งทีมันเป็นเรื่องของความมั่นใจครับมันไม่ใช่แบบว่าอะไรก็ได้มันไม่ใช่แค่แบบว่าราคาถูกนะครับราคาถูกแต่มันดีหรือเปล่าล่ะถูกไหมฮะรถมันเกรดอะไรครับรถราคาถูกผมมีให้คุณผู้ชมอยากได้ไหมล่ะเอาไหมวีออสแบบสักสองแสนห้าเต็นสามอย่างเงี้ยนะครับแต่รถชนมาอย่างเงี้ยก็ไม่เอาอยู่ดีผมพูดถูกไหมถ้าคุณผู้ชมอยากได้รถดีๆอยากได้มั่นความมั่นใจนะครับมาหาผมบิววีออสมือสองนะครับอย่างต่ำๆผมก็ขายมาไม่ต่ำกว่าพันคันแล้วนะครับสำหรับวีออสสำหรับยาริสทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้น ผมชำนาญครับผมกล้าบอกได้เลยผมชำนาญครับวีออสหรือว่ายาริสนะครับมาหาผมได้เลยนะครับโดยตรงเบอร์โทรผมมีให้ติดต่อหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ